สวัสดีครับ วันนี้มาเย็นนิดนึง เพิ่งเสร็จงานค่ะ เพิ่งแพ็คของส่งลูกค้า ก็เลยมาถ่าย ม่อนไข่ให้ดูวันนี้ ม่อนไข่ช่อยาวมากครับ ม่อนไข่พม่า กอใหญ่นะครับ แต่ว่าออกช่อสองช่อเอง ช่อนี้ยาวเป็นพิเศษ เป็นพวงสวยครับ เพิ่งบานได้2วัน ดอกใช้ได้เลย โฟกัสไหมครับ อายุม่อนไข่มันจะบานไม่นานนะครับ 4-5 วันก็ร่วงละ พวกนี้นี่ดอกไม่ทนเลย 1 ปีเจอกัน 5-6 วัน <laughs> เสร็จงานแล้วก็เลยว่างมาถ่ายให้ดูครับ ก้อนนี้ออกลำจะแดงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูปีหน้าว่ามันจะดกไหมเนาะ อีพวกลำเก่าๆพวกนี้นี่คือออกหมดนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้ง เขาสามารถให้ดอกได้ครับ เขาจะออกไล่หมดเลย เนี่ยครับ ออกได้ทั้งหมดครับ มีช่อบนนี้อีก1ช่อ อันนี้กำลังตูม แต่ก็แปลกใจว่าทำไมถึงบานไม่พร้อมกัน เพราะว่ามันเป็นกอเดียวกัน ผมว่ามันน่าจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ช่อเดียวก็ถูกใจแล้วเนาะ ไม่ต้องมากมายแต่ก็โอ้โห แน่นเหมือนพวงมาลัยเลยครับ พวงมาลัยพวงใหญ่ วันนี้แดดร้อนมากครับ ฝนไม่ตกเลย อันนี้ว่าน นางคุ้ม ยังไม่ออกดอกครับกระถางนี้เนาะแต่กระถางข้างในนี้ออกดอกแล้วดอกเป็นสีขาวนะครับ ดอกเป็นสีขาวหอมอ่อนๆครับ พวกนี้จะเป็นว่านโบราณ ผมชอบสะสมพวกนี้ครับ ผมว่ามันเขียวดี มันดูแปลกดีใบมันดูกลมๆเนาะ มีคราบน้ำคราบปุ๋ยเกาะเต็มใบเลยถ้าเราเช็ด ใช้ ผ้าชุบน้ำเช็ดเนาะใบมันก็จะเขียวแล้วก็สวย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรออกดอกแล้วครับ จะเริ่ม โล่งๆละ อ๋อมีอันนี้ออกดอก อะไรนะเขาแกะครับ เขาแกะกอ อันนี้เพิ่งได้มาครับ ประมาณ 2-3 เดือนแหละแต่รากก็เริ่มงอกแล้วครับ ซื้อมาแพงอยู่เนาะ1,000 กว่าบาทนะครับก่อนนี้นะ 1,400 1,500 รวมค่าส่ง เริ่มโล่งแล้วเหลือแต่ต้นแล้วครับสวนทีนี้ บำรุงต่อได้ ใส่ปุ๋ยรดน้ำปกติครับเดี๋ยว ปีหน้าเจอกันใหม่ อันนี้ นอบิเล่กอใหญ่ ที่เคยถ่ายวิดีโอให้ดูครับที่ว่าดอกใหญ่ๆเนาะ อันนี้จะเป็น เข็มม่วงครับ อันนี้เข็มม่วงพันธุ์แท้ สีออกจะจืดนิดนึง แต่ว่ามันเป็นไม้กอเนาะ มันก็จะออกพร้อมกันหลายช่ออันนี้เหมือนเป็นแบบ ต้นยังไม่แก่มากอ่ะมันยังเป็นต้นเล็กๆแล้วก็ อยู่ในพุ่ม ถ้าโตขึ้นมันก็จะตั้งขึ้นแล้วช่อดอกมันก็จะเด่นขึ้นเนาะ อันนี้เข็มม่วงพันธุ์แท้ครับ เป็นรากอากาศนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ2 ปีแล้วล่ะดูรากเกาะดีละ เข็มม่วงชอบแดดนะครับใบเขาจะเขียวกว่าเข็มแดงเนาะ เข็มแดงก็เริ่มไปละ พวกผีเสื้อพวกแมงอะไรมาตอมดีเหลือเกิน <laughs> เหี่ยวไปแล้ว สีก็เริ่มจางๆแล้วครับ อันนี้ลิ้นกระบือ พวกนี้ก็ไม่ออกดอกเลย เริ่มออกไปหมดละ อันนี้จะเป็น มุมโปรดของผม ในสวนนะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมจะชอบมายืนดูตรงนี้มากที่สุด เพราะว่า มันเขียว เป็น กล้วยไม้ชนิดโปรด ของผมอะ รองเท้านารีครับ ตัวนี้มันจะเป็นรองเท้านารี เมืองกาญนะครับ หรือหนวดฤาษี เขาจะออกดอกช่วงเดือนสิงหาครับ ประมาณนี้หน้าฝนนะครับ จะออกดอกเนาะ ดอกจะตั้งขึ้นมาตามซองนะครับ ตั้งขึ้นมาเป็นก้าน ดอกก็จะเป็นสีน้ำตาลหูเกลียวๆครับ ยาวๆ ค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ค่อยมีแล้ว ผมจะสะสมอันนี้ไว้ ราคาก็แพงนิดนึงนะครับ อย่างนี้ก็กอใหญ่เนาะ กอใหญ่ๆแบบนี้ไม่ค่อยมีอะครับ เริ่มหายากแล้ว เลี้ยงง่ายนะครับ รองเท้านารีชนิดนี้มันจะอยู่บน ต้นไม้ครับ อาศัยอยู่บนต้นไม้ เครื่องปลูกผมก็จะใส่ พวก กาบมะพร้าว เปลือกไม้ แล้วก็กระเช้าสีดาบ้างครับ เป็นชิ้นๆ เขาจะไม่ค่อยชอบแฉะนะครับเนาะ ชอบเย็นๆหน่อย จะไม่ชอบน้ำแฉะๆนี่คือไม่ชอบเลยจะเน่าง่ายมาก เดี๋ยวรอถ้าเขาออกดอกเนาะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอให้ดูช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนมันคงจะเขียวกว่านี้ ตอนนี้ผมก็บำรุงปกติแหละ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ เป็นมุมโปรดของผมเอง ผมชอบมายืนดูตรงนี้ แค่ใบมันก็สวยแล้วอะ เหมือนใบเตยนะครับเนาะ ใบเตยอะ ชอบมาก มุมโปรด ช่วงนี้ไม่มีอะไรถ่ายเนาะ ก็มาดู ดูสวนเปล่าๆ อันนี้จะเป็นกระเรกระร่อนครับ กระเรกระร่อนเอเลแกนต์ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ชื่อมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ดอกจะเป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองแล้วก็อมชมพูนิดๆ เป็นช่อตั้งขึ้นนะครับ ดอกก็จะเป็นแบบ เหมือนดอกจำปีอะ แต่ว่าติดกันเป็นแถวๆอะ สวยดี อันนี้ผมก็ สะสมไว้ แต่ความจริงก็ไม่ได้สะสมหรอกนะ ก็ขายเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันขายไม่ออก ก็เลยต้องปลูกไว้ต่อ เพราะว่ามันสวย ทุนมาก็ซื้อแพงอะครับ ซื้อมาก็คือว่าทุนแพงมาก แล้วขายถูกไม่ได้ครับเนาะ เหมือนมันไม่ได้อะไร ไหนจะค่าส่งค่าอะไรอีก กล้วยไม้ทั้งหมดผมไม่ได้ไปเก็บมาเองนะครับ ไม่ได้ไปเข้าป่าไปเก็บเอาเองไม่ใช่นะครับ ผมขึ้นต้นไม้ไม่เป็น <laughs> ซื้อเอาอย่างเดียวครับ ผมซื้อเขาหมดเลย ซื้อมาทุกอย่างครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสายคลั่งสั้นนะครับ สายคลั่งพันธุ์แท้เนาะ อันนี้เพิ่งบานแต่ว่าดอกยังเล็กอยู่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่า เขาถูกตัดรากมา ผมก็มามัดใส่ไม้ไว้ รอรากเดินนะครับ สายคลั่งเป็นดอกที่มีกลิ่นหอมนะครับ ดอกค่อนข้างหอมเลย เป็นสีม่วงนะครับ ดอกกระจุกเล็กๆ เป็นไม้ชอบแดด ไม่ชอบแฉะ แต่อันนี้ขายนะครับ 700 บาท เป็นไม้กอนะครับเนาะ เป็นไม้กอ มีหลายลำเลย 1 2 3 4 5 5 ลำครับ ปีหน้าก็จะออกดอก ผมจะมัดใส่ไม้ไว้เนี่ย แล้วก็ใช้สาย เคเบิลล็อก มัดไว้ติดแผ่นไม้ ก็สวยดี อันนี้ขายนะครับ 700 เนาะ อยากได้ก็โทรมานะครับ 0882721656 อยากให้ดม มันหอม หอมกลิ่นคลั่ง เขาเรียกสายคลั่งสั้นครับ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี ต้นนี้ก็ เป็น2ต้นเนาะ ดอกก็ หอมอยู่ครับ เป็นต้นเล็ก ติดใส่เป็นแผ่นไม้ไว้เหมือนกัน อันนี้350บาทนะครับไม่รวมค่าส่งเนาะค่าส่งต่างหากนะครับ อันนี้ก็มีดอก กลิ่นหอมอ่ะคุณผู้ชม ดูตาข้างในเขา มันมีเสน่ห์นะครับเนาะ กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมพวกนี้จะเป็นไม้ชอบแดดไม้ป่าแล้ง ไอ้นี่สายเสิร์ช สายเสิร์ชกอใหญ่ อันนี้ก็ข้างสั้นครับคุณผู้ชม ข้างสั้นเหมือนกันแต่ว่าดู คุณผู้ชมดูดอก หน่อเพียบ380 บาทนะครับอันนี้เนาะสนใจก็โทรมานะครับ เอาไปแขวนชมดอกได้เลย ถ้าลูกค้า อยากเอาไปเปลี่ยนกระถางก็แกะออกเลยครับเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่380 บาทนะครับอันนี้ไม่รวมค่าส่ง สายข้างสั้นครับอันนี้ก็เหมือนกัน ดูดอกคุณผู้ชม ดอกตั้งเป็นอันนี้เลย พริกเลย พริกแดงจินดา <laughs> อันนี้ผมก็มัดใส่ขอนไว้เหมือนกันครับ อันนี้ก็380 บาทนะครับเอาไปแขวนชมดอกได้เลย สนใจก็ โทรมานะจ๊ะ 0882721656 <laughs> วันนี้จะพูดเยอะนิดนึงว่าแบบ <laughs> เหนื่อยๆแพ็คของส่งลูกค้ามันเหนื่อยๆนิดนึงแล้วเหมือนจะไม่สบายด้วย อากาศร้อนเนาะ วันนี้คือแดดร้อนร้อนมากๆคุณผู้ชมดูมันเด่นนะครับ ดอกข้างป่าก้อนนี้น่าซื้อ700 บาท ไม่แพงเลย เสียดายมาก เสียดายอะไรอ่ะ เสียดายอะไร <laughs> เสียดายถ้ามีคนซื้อไป <laughs> ใจก็จะเก็บเอาไว้ปลูกเองแต่ถ้าอยากได้ก็แบ่งขายให้นะครับ เนี่ยมี 3-4 อันมีอีกเยอะอยู่มีอีกเยอะอยู่ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ โซนข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวกโซนสายคลั่งเนาะ จะเป็นไม้ที่ชอบแดดนิดนึงดูดอก จะปุจะปิ เป็นเม็ดๆเลยครับ อันนี้จะออกสีแบบบลูบลูนิดนึงสีออก ม่วงม่วงอะครับ ม่วงม่วงเทาๆอะบลูบลู อันนี้จะเป็นข้างผสมนะครับ สายข้างลูกผสม สีจะออกบลูบลู แต่อันนี้พันธุ์แท้ ไอ้พวกนู้นนะพันธุ์แท้หมดเลยครับ พันธุ์แท้ไม่ได้ผ่านการผสมครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นสายคลั่งหรือสายลูกผสมอะไร คุณผู้ชมดูดอก สีม่วง แต่ดอกเพิ่ง บานแล้วนะ ก้านนี้ แต่เหมือนสายคลั่งเลยครับ ขอแกะนิดนึงนะคะจ๊ะ <laughs> ขอบีบดูนิดนึงนะจ๊ะ เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ เนสเตอร์ทัชยาเนาะ ลักษณะต้นอ่ะ ลักษณะต้นก็จะอวบๆ ยาวๆนิดนึง จะไม่เหมือนคลั่งสั้น คลั่งสั้นมันจะแข็ง แข็งแข็งขาวๆ แต่อันนี้มันจะดูเป็นแบบสาย ยาวนิดนึง สายอะไรผมก็ไม่ทราบ มันเป็นสายลูกผสมอะครับเนาะ แล้วก็ป้ายชื่ออะไรก็ไม่ได้มีติดไว้ผม ซื้อมาหลายปีแล้วครับ มาใส่ขอนไว้ โซนข้างหลังนี้จะเป็นโซนไม้แดดเนาะ เพราะว่ามันจะไม่รับสแลนเลย สแลนมันจะโล่งเลยครับ ตรงนี้ คือได้แดด แดด แดดตรงๆเลย ว่าจะพามาชมสวนแต่ก็แอบขายของไปนิดๆ อ๋อ รองเท้านาลีกระถางเล็กก็มีอยู่นะครับ ถ้าสนใจอยากไว้สะสมเนาะ 350 บาทนะครับ เป็นพันธุ์เดียวกับอันนู้นแหละ แต่โซนนู้นจะกอใหญ่ กอใหญ่นี้จะไม่ขายครับ หรือขายราคาก็จะสูงนิดนึงเนาะ 3,000 3,500 ครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะ แต่ว่า เป็นไปได้ก็จะไม่ขาย เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัว ดูสิคุณผู้ชม มันแบบว่า เขียวอะนะ กล้วยไม้รองเท้านารี เมืองกาญครับ ลองไป search ซื้อ เอ้ย เจอ เจอ เออ search ชื่อดูใน Google แล้วก็จะเจอ ผมไม่ได้มีรูป ถ่ายให้ดู อันนี้ก็เป็นไม้ชอบอีกอันหนึ่ง จะเป็นฟ้ามุ้ยป่านะครับ ไม่ขายเนาะเอาไว้โชว์ หรือว่าขายก็อาจจะแพงแหละ <laughs> ดูรากออก เขียว อันนี้ก็จะเป็นไม้หายากนะครับ เขาเรียกอะไรนะ เอื้องม้าลาย ม้าลาย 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 มันจะดอกเล็กๆ เป็นไม้หายากครับ ไม้จิ๋ว <coughs> บางคนเขาก็จะชอบไม้อลังการเนาะ แต่บางคนเขาก็จะชอบไม้แบบจิ๋วๆเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบพวกสิงโต สิงโตพวกนี้ดอกก็จะเล็ก โอเคนะครับ ถ้าสนใจกล้วยไม้ก็โทรมานะครับ สายข้างสั้นเนาะ 0882721656 ครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าจะซื้อก็รีบซื้อเด้อ เดี๋ยวมันดอกมันจะบานแล้ว เดี๋ยว คุณผู้ชมที่ซื้อไปก็จะไม่ได้ชมดอก จะเจออีกทีก็คือปีหน้าเลย อันนี้ก็สายข้างสั้นเหมือนกันครับ ดอกค่อนข้างเข้มนิดนึง ดอกเข้มใช้ได้อยู่ อันนี้เลี้ยงไว้ปีที่แล้วครับ ดูผมมัดใส่ติดขอนไว้ แผ่นไม้อะแผ่นไม้อย่างเมื่อกี้ บางๆ ดูปีนี้แตกหน่อออกมา หน่อดำปีเลย ถ้าเราสังเกตดูว่าถ้า สายคลั่งนะครับ ถ้าว่าหน่อต้นที่ยังเขียวๆดำๆแบบเนี้ย เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะให้ดอกสีเข้มอ่ะ ก็จะมีมากกว่า ถ้าว่าหน่อเป็นสีขาวจางๆ ก็จะเป็น โทนสีปกติอะครับ วันนี้ฝนไม่ตกแดดร้อนแดดร้อน โอเคนะครับ 20 นาทีแล้ววันนี้ยาวไปเลย ว่าจะพามาชมสวน แต่ก็ยาวไปถึงนู่น ขายของ กุหลาบแม่เมยครับ วิดีโอก่อนหน้านู้นที่ผมถ่ายไว้อะ ปีนี้เริ่มออกละ ปีนี้เริ่มออกดอกเดี๋ยวก็เจอกันอีก บอนสีบอนสีรกหลงรกหลง พวกนี้มันจะเป็นไม้ชอบแดดเนาะผมจะเอาตั้งไว้แดดใบมันจะเข้มดี ไอ้อันนู้นจำปาอินเดีย ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์ครับแต่ออกหลายช่อเนาะ ออกกระจุกกระจิก ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ออกไม่พร้อมกันด้วยดู เนี่ยครับ ช่อดอกทั้งนั้นเลย โอเคนะครับสนใจกล้วยไม้ก็โทรมานะจ๊ะ 0882721656 ครับ สายข้างสั้นยังมีอยู่นะครับถ้าสนใจก็โทรมา วันนี้ลาไปก่อนนะครับ อันนี้บ้านสวนผมเองนะ สวนหลังบ้านผมเอง ไอ้เบอร์โทรบอกหมดแล้วยัง 0882721656 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ